อินฟลูเอนเซอร์เพื่อนบ้านทางตอนใต้ออกมาแฉ ชาวมาเลเซียโดนหลอก หาดใหญ่ประเทศไทยไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ถูกและดีอีกต่อไป นั่นเป็นการโฆษณาเกินจริง จากกลุ่มชาวเน็ตมาเลเซีย ผู้ซึ่งชื่นชอบประเทศไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และชาวมาเลเซียจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องในหมู่ชาวมาเลเซียนะครับสำหรับกรณีที่นักท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับแห่เข้ามาเที่ยวทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ โดยปกติแล้วนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยเขาก็เดินทางไปมาท่องเที่ยวภาคใต้ของประเทศไทยเป็นที่นิยมอยู่แล้วครับ แต่ว่าสองปีให้หลังเนี้ยมันเยอะเป็นพิเศษนะครับ โดยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนักท่องเที่ยวมาเลเซียถือเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ และในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ยังเป็นคงเป็นอันดับสองรองจากแค่จีนนะครับ และแค่ในช่วงวันหยุดยาวของมาเลเซียในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแห่เข้ามาทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คน สร้างมูลค่าทางการท่องเที่ยวสู่เศรษฐกิจท้องถิ่นมากถึง หนึ่งพัน ล้านบาท จนภาครัฐทางมาเลเซียนะครับต้องออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าสิ่งนี้มันทำให้เงินริงกิตรั่วไหลเข้าสู่ประเทศไทยหรือเปล่าครับ ด้านชาวมาเลเซียนะครับก็ออกมาโต้แย้งครับบอกว่าก็เที่ยวในประเทศน่ะมันแพงนะครับไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปสำหรับราคาอาหารมูลค่าสินค้าโรงแรมมันก็เก่าก็โทรมมีหนำซ้ำนะครับภาคผู้คนที่ทำงานภาคการท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่มีความเรียกว่า hospitality นะครับไม่มีการต้อนรับที่ดีไม่เหมือนในประเทศไทยนะครับที่หาดใหญ่หรือภาคใต้อื่นๆนี่นะครับข้าวของราคาถูกคุ้มกับเงินที่จ่ายนะครับที่สำคัญผู้คนให้การต้อนรับมีอิสระเสรีภาพจะสวมใส่อะไรก็ได้นะครับเมื่อวานนี้เองก็ยังมีเหตุการณ์ที่แบบชาวมาเลเซียนะครับพยายามจะโปรโมทหรือว่าจะสนับสนุนท่องเที่ยวของมาเลเซียท้องถิ่นเองนะครับแต่กลับไปเจอโรงแรมหนึ่งนะครับที่ต้องบังคับให้เช็คอิน สี่โมงเย็นและต้องเช็คเอาท์ออก สิบเอ็ดโมงเช้าครับก็โกรธเกรี้ยวเป็นการใหญ่ต้องไปโพสต์ในแอปพลิเคชัน X นะครับจนตอนนี้โพสต์นั้นมีการเข้าถึงถึงหนึ่งล้านห้าแสนคนนะครับแล้วก็มีการแบบว่ามีการระดมพลให้มีการบอยคอตการท่องเที่ยวในท้องถิ่นเองนะครับสำหรับในวันนี้เองก็มีอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาโต้แย้งนะครับโดย World of Buzz เนี่ยสื่อท้องถิ่นของมาเลเซียก็ออกมารายงานว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับของชาวมาเลเซียได้โพสต์ในช่องทาง Facebook นะครับว่าการที่นักท่องเที่ยวมาเลเซียชาวเน็ตมาเลเซียส่วนใหญ่เนี่ยออกมาโพสต์ว่าท่องเที่ยวที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยข้าวของราคาถูกเนี่ยคือเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นนะครับคือชาวเน็ตเนี่ยที่ชอบโปรดปรานประเทศไทยเนี่ยไปหาดใหญ่ไปประเทศไทยแล้วก็มาโพสต์ในอินเทอร์เน็ตว่าถูกทำให้มันเกิดการเขาเรียกว่า free advertising หรือว่าโฆษณาให้ฟรีนะครับทำให้ชาว มาเลเซียที่เสพสื่อนี่ครับก็รีบไปทำพาสปอร์ตแล้วก็กระวีกระวาดไปที่ร้านอาหารร้านค้าที่เป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตซึ่งจริงๆแล้วราคามันไม่ถูกเลยเขาบอกว่าตั้งแต่ด่านนอกจนถึงสงขลาสงขลาหาดใหญ่เนี่ยราคามันแพงขึ้นกว่าแต่ก่อนมากแต่ก่อนมันอาจจะถูกแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับแต่ก็เพิ่มเติมว่ามันยังคงหาสถานที่ที่มีราคาสินค้าอาหารถูกได้แถวจังหวัดปัตตานีนราธิวาสที่ใกล้กับรัฐกลันตันนะครับแต่ไม่ใช่ที่หาดใหญ่สงขลานะครับ ครับหลังจากข่าวการโพสต์กรณีดังกล่าวจากอินฟลูเอนเซอร์มาเลเซียท่านนี้นะครับถูกเผยแพร่ไปยัง World of Buzz ก็มีชาวมาเลเซียเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้แล้วนะครับก่อนจะไปรับฟังความเห็นว่าชาวมาเลเซียจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นนี้แอดมินฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ชาวมาเลเซียท่านแรกแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันไปประเทศไทยปีละครั้งในช่วงวันหยุด บางครั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมใหม่ไม่กี่วัน อาหารใหม่ๆ รสชาติและการผ่อนคลาย เมื่อพูดถึงเรื่องราคา เราควรเรียนรู้วิธีการคำนวณ ไม่ต้องกังวล ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อมาบอกว่า ฟังดูเหมือนเป็นการบ่นเพื่อเรียกร้องความสนใจเพียงเท่านั้นฉันเป็นแขกประจำ และถึงแม้ว่าราคาจะพุ่งสูงขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่คุณภาพของสินค้าและอาหารก็ดีกว่าในเมืองมาเลเซียหลายแห่ง โรงแรมและบริการโดยรวมนั้นเหนือกว่าในเมืองชายแดนในประเทศมาเลเซียมาก ท่านต่อมาบอกว่า หาดใหญ่และมาเลเซียต่างก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดี ที่พักและอาหารราคาถูก ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเพิ่งกลับจากหาดใหญ่ ฉันใช้เงินจำนวนน้อยกว่า สองร้อย มาเลเซียริงกิต หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อเข้าพักโรงแรมสี่ดาว อย่าคิดว่าคุณจะได้ราคานี้จากสถานที่ชื่อดังในมาเลเซีย การช้อปปิ้งในตลาดกลางคืน สามารถซื้อสินค้าคุณภาพได้มากมายในราคาที่ถูกกว่า ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบประเทศไทยมากเมื่อพูดถึงเรื่องราคาอาหารข้างทาง ไก่บาร์บีคิวเสียบไม้หนึ่งไม้ เนื้อขนาดเท่าฝ่ามือราคาแค่สิบบาท หรือประมาณ หนึ่งจุดสามสอง มาเลเซียริงกิต ที่นี่ในมาเลเซีย สามไม้ราคา สิบ ริงกิต หรือประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ โดยปกติแล้วฉันและเพื่อนๆ เราไม่ได้ติดตามสื่อสิ่งที่อินฟลูเอนเซอร์แชร์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นจริงจากประสบการณ์จริง
ท่านต่อมาบอกว่าฉันเพิ่งกลับจากกรุงเทพเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ราคาอาหารและนวดถูกกว่าที่นี่และดีกว่ามาก ท่านต่อมาบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์คนนี้เข้าไปที่นั่นเพื่อกินโทมาฮอคแทนที่จะลองชิมอาหารข้างทาง และเที่ยวในหาดใหญ่ด้วยเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า ถึงถึงได้ถึงได้บอกว่าหาดใหญ่แพงนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าหาดใหญ่อาจเป็นสถานที่แรกที่เขาไปเยือนนอกประเทศมาเลเซียหรือเปล่า โดยส่วนใหญ่แล้วราคาค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับการเดินทางไปที่อื่นนอกประเทศมาเลเซีย ท่านต่อมาบอกว่าทุกคนต่างอยากไปที่นั่นเพื่อได้รับการปฏิบัติเหมือนกับพระราชา ท่านต่อมานะครับบอกว่าโอเคละถ้าที่นี่ขายนาซิโกแรงในราคาสิบริงกิต ในขณะที่หาดใหญ่ขายนาซิโกแรงในราคาสิบริงกิตเช่นกัน ฉันยอมจ่ายเงินที่หาดใหญ่ดีกว่า คุ้มกว่าและมีโอกาสได้เที่ยวรอบๆหาดใหญ่ด้วย ท่านต่อมาบอกว่าอย่างน้อยราคาที่นั่นก็ถูกกว่าลังกาวี ที่นั่นเงินสดคือพระราชาซึ่งลังกาวีทำเช่นนั้นไม่ได้ ท่านต่อมาบอกว่ามันจะถูกถ้าคุณรู้ว่าจะพักที่ไหนกินที่ไหนและช็อปที่ไหน พักห้าดาวทานอาหารร้านหรูๆและช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้านั้นไม่มีทางราคาถูกแน่นอน และสุดท้ายถ้ากระเป๋าสตางค์ของคุณหนาทุกอย่างก็จะดูราคาถูก แต่ถ้าคุณไม่มีตังค์แม้แต่ถั่วลิสงก็ยังแพง ท่านต่อมาบอกว่าอย่างน้อยเซเว่นอีเลฟเว่นของพวกเขาก็ถูกกว่าและดีกว่ามากเมื่อเทียบกับที่นี่ ท่านต่อมานะครับบอกว่าคนนั้นเขาไปเที่ยวตรงไหนและไปมาแล้วกี่ครั้ง ยังไงมันก็ถูกกว่าเมื่อเทียบกับมาเลเซีย ตราบใดที่เรามีหนังสือเดินทาง เราจะไม่เที่ยวพักผ่อนในมาเลเซียด้วยซ้ำ ท่านต่อมาบอกว่าฉันรับรองว่าโรงแรมที่นั่นดีกว่ามาเลเซีย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ภายใต้เมนนี้ก็เข้ามีคนเข้ามาตอบเพิ่มนะครับบอกว่าและฉันยังสามารถเช็คอินตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งโดยไม่ต้องถูกชาร์จเพิ่มอีกด้วย จากนั้นเจ้าของโพสต์เข้ามาตอบนะครับว่าถูกต้องฉันเคยบินด้วยเที่ยวบินเช้าตรู่ สองสาม ครั้ง พวกเขาอนุญาตให้ฉันเช็คอินตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งได้โดยไม่มีค่าจ่ายใดๆเพิ่มเติมนั่นเป็นโรงแรมแค่สามดาว ท่านต่อมานะครับบอกว่ากฎเกณฑ์สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมองหาอาหารราคาถูกคือ ต้องอยู่ห่างจากพื้นที่สำคัญ เช่น ลีการ์เด้น ตลาดกิมหยง ตลาดน้ำ คุณยังสามารถหาอาหารดีๆได้ หากคุณยินดีที่จะเดินหรือขับรถออกไปไกลๆอีกสักหน่อย ท่านต่อมาบอกว่า ใช่แล้วประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ถูกกว่านี้แล้ว แต่แน่นอนว่ามันยังถูกกว่ายุโรปหรือประเทศอื่นๆในเอเชีย
ท่านต่อมาบอกว่า ชาวสิงคโปร์ที่มาเยือนมาเลเซียมักกล่าวถึงความสามารถในการซื้อสินค้าและบริการ ในทำนองเดียวกัน ชาวมาเลเซียที่เดินทางไปประเทศไทย พบว่าราคาต่ำกว่า ในทำนองเดียวกัน ผู้มาเยือนจากสหรัฐอเมริกา หรือสหราชอาณาจักรก็มีแนวโน้มที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับค่าครองชีพที่ไม่แพงในมาเลเซีย ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว ถ้าคิดว่าหาดใหญ่แพง คุณก็ต้องทบทวนแผนการเดินทางของคุณใหม่แล้วละ ท่านต่อมาบอกว่า เช่นเดียวกับในมาเลเซียและประเทศอื่นๆ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของตัวคุณเอง การรู้ว่าจะไปที่ไหนที่เหมาะสม ท่านต่อมาบอกว่า แต่บางอย่างก็ถูกกว่าที่มาเลเซีย ท่านต่อมาบอกว่า ยังไงก็ถูกกว่าไปลังกาวี ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อมาบอกว่า หาดใหญ่ถูกกว่าลังกาวีและเกนติ้งแน่นอน แถมยังกว่าถูกกว่าไปกัวลาลัมเปอร์ด้วยซ้ำ ท่านต่อมาบอกว่า คุณต้องการใช้เงินจำนวนเท่ากัน ในการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีอาหาร วัฒนธรรม ผู้คน และทิวทัศน์ เหมือนกับบ้านของคุณหรือไม่ ก็ประมาณว่าเงินจำนวนเดียวกัน แต่ถ้าได้เปลี่ยนบรรยากาศมันก็คุ้มค่ามากกว่านะครับ ท่านต่อมาบอกว่าราคาอาหารไม่ถูกอีกต่อไปเมื่อเทียบกับกัวลาลัมเปอร์ อาหารข้างทางบางชนิดราคา หกสิบถึงเก้าสิบ บาท สัดส่วนในหาดใหญ่มีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับในกัวลาลัมเปอร์ และคุณภาพอาหารก็แย่ลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามข้อดีของหาดใหญ่คือ โรงแรมราคาถูกกว่ามาเลเซียมาก โดยรวมแล้วหาดใหญ่จะแพงกว่ากรุงเทพ ครับ เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกับอีกสามความเห็นสุดท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่าประเทศไทยไม่ได้หลอกลวงคุณ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรู้จักวิธีการใช้เงินหรือไม่ ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้ราคาถูก แต่มันคุ้มค่ากับราคา ต่อมาท่านสุดท้ายบอกว่า ใช่ มันราคาแพงขึ้น แต่ก็ยังถูกกว่ามาเลเซีย อันดับสอง คนไทยเป็นมิตรมากกว่าผู้คนที่นี่ ไม่มีการแบ่งแยก เชื้อชาติ เสรีภาพ และเป็นประเทศที่เปิดกว้าง ผู้คนทั้งโลกก็ต่างชอบประเทศไทยมากเช่นเดียวกัน
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านทางตอนใต้มาเลเซียที่แอดมินนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ